ค่ะวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crimsonblade แล้ววันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ ในแมป Brookhaven อาร์ พี เนาะวันนี้มีแขกรับเชิญผู้ทรงเกียรติของเราใบเตยนะคะอ่ะภารกิจของเราในวันนี้ก็คือไปปล้นธนาคารแต่ว่า เราขอเอารถเข้าไปจอดในบ้านก่อน
เราจะเข็นมอไซค์เข้าไปแทน เราจะขับมอไซค์ไปแทน
ไม่ไม่ไม่เราจะขี่อันนี้ไปเราจะขี่ม้าไป เราจะขี่ม้าไป เราไม่ได้เอามอไซค์เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนสีม้าก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้อย่ากระโดดออกไปนะ เอาแล้วไปยังไงวะเนี่ยกูอ๋อ อันนี้ไงเปิดแล้วนี่ไงอ่ะ
ชื่อม้าเขียนชื่อก่อนเขียนชื่อม้าก่อนอย่าเพิ่ง
กระโดดออกเลยเหรอ บ้านยี่สิบสามมีใจให้ครับให้ใครอะ
นี่มีคนชื่อม้าด้วยนะ ชื่อม้าเตยเนี่ย
มาเตย ไป
เห็นไหมเนี่ย
ไปโหเขาขับรถไฟแลบว่ะเขาขับรถจนระเบิดเลยอะ
ของม้าดำ
หูเจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหม แกมีแค่แกมีแค่พรีเมียมเองเหรอฉันมีคฤหาสน์มีม้ามีขับรถเร็วนะยะ
ยัง ทำไหม ไม่ยัง
ขิงเก่งแล้วหนึ่ง ไปธนาคารไงเราจะไปเอาเงินธนาคารกันเดี๋ยว
เก็บปืนยัง
เอาอันนี้หรือยังระเบิดระเบิดแป๊บนึงเอาระเบิดก่อน
ระเบิดยังไม่ได้เอามาเมียมีแต่ปืน
ฉันฉันเอามาแล้วฉันเอามาแล้วไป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 
อันนี้จะไปไหนต่อไม่รู้
ไปธนาคารไง ก็เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือปล้นธนาคารก็ต้องไปธนาคารไง
แป๊บหาใจก่อน
เดี๋ยวนะแล้วแกอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่กระโดดอยู่ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดป่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน จอดมาไว้ไปยุ
เดี๋ยวเอาคีย์การ์ดแป๊บนึง ได้แล้วได้คีย์การ์ดแล้วไปเดี๋ยวแล้วแกอยู่ไหนใบเตย อ๋อเอาคีย์การ์ด มาใบเตยเดี๋ยวแกเข้าไปหยิบเงินนะโอเคปะ โอเคไหมเดี๋ยวฉันระเบิดแล้วแกเข้าไปหยิบเงินนะ
ไม่เอาเกียร์เลย
ไม่ฉันถือระเบิดสามสองหนึ่ง ไปหยิบไปหยิบไปหยิบนั่นน่ะนั่นน่ะถุงดำๆมาถุงดำๆอ่ะไป ไป ไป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 เอาแล้วเก็บเก็บอันนี้ยังไงเก็บอันนี้ยังไงไป โอ้ ไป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  ไปแล้ว เออ เออ
ไม่ขึ้นมาไม่ได้แล้วแล้วมันขึ้นมาไม่ได้
เร็ว ไม่เอาม้ามาแล้ว ไปเอาม้า ไปแล้วเออ เอามา เอามาสิ กดตรงปุ่มขึ้นมาสีขาวๆข้างบนเนี่ยเออเดี๋ยวมึงก็ไปเสกม้าใหม่ก็ได้มึงกลับบ้านก่อนไป ว้าวเออเดี๋ยวเดี๋ยวปรับความเร็วแป๊บนึง เออ เออ แกอยู่ไหนได้ใบเตย อือ
มานี่
ถือเงินซะแบบอโลงโฉงฉางมากเลยเดี๋ยวจะผ่านสถานีตำรวจตำรวจเขาก็ถามหรอกว่ามึงไป
ใจแล้วฉันจะเอาเงินออกจากมือฉันได้ไงเนี่ย
ก็กดดิ
ปล่อย
อ๋อ
ต้องเอา
อ๋อ ไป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  ภารกิจต่อไปก็คืออะไรดี ฮัลโหล
ไม่รู้ ฉันหลงอะไรอย่าขับรถก็ไม่เป็น
ไหนเดี๋ยวกูขับให้ไหมมึงดูลำบากอ่ะเดี๋ยวกูขับให้ไหม
ขับเลยอ่ะ นั่งอยู่ บ๊ายบายม้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูค่อยกลับมาเอาม้าก็ได้ แล้วรถมึงทำไมช้าเดี๋ยว
ฮะไป เปลี่ยนรถไหม
ไม่ต้องไม่ต้องกูปรับความเร็วแล้ว
ถ้าเรากระโดดได้มันจะบอกว่าอะไร
หาโอ้ยชน ไม่เป็นไรหรอกไป เดี๋ยวกูกลับไปเอาม้าก่อนแป๊บนึง
ต้องไปเอา
จริงๆมันเสกมาได้นะแต่
เอามาจบ
จริงๆมันเสกมาได้นะแต่ว่า เราอยากให้มันเหมือนมีความเป็นสมจริงมากขึ้นไงเพราะชีวิตจริงเราเสกไม่ได้ เราก็ต้องกลับไปเอาอย่างเดียวแต่ชีวิตจริงมันอาจจะมีคนขโมย
ทำไมของเราเสกทำไมเราเสกมาแล้วมันยังชื่อเรา มันยังสีเราอยู่เลย
มันก็ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันเซฟเอาไว้ไงแต่ว่าที่เราเดินลงมาเอาเพราะว่า เราอยากให้มันสมจริง เดี๋ยวนะ หรือว่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไหมห้านาทีเนี่ยเอาไหม
ไม่รู้ไหมไม่ไอ้กิ่งกิ่งลายลอยกิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง ภารกิจต่อไปก็คือเราจะเอาม้ากลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจบคลิป